นิทานเรื่องจอมบงการ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ กฤษเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาดี แต่งตัวเนี้ยบ ดูมีฐานะ เขามีร้านขายเครื่องไม้ขนาดใหญ่ในตลาด ใครมองเผินๆจะคิดว่าเขาเป็นคนดี มีวินัย มีน้ำใจ แต่ภายใต้รอยยิ้มบางๆนั้น เขาคือคนที่มีนิสัยบงการ ควบคุม และเห็นแก่ตัวอย่างแท้จริง เขาเป็นคนพูดเสียงแข็ง ไม่ยอมให้ใครค้าน และเชื่อว่าตนเองถูกเสมอ และเพราะนิสัยนั้นทำให้ทั้งคนรัก ครอบครัว เพื่อน และลูกน้อง ค่อยๆถอยห่างไปทีละคน กฤษจะคอยควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่การจัดของในบ้าน ไปจนถึงวิธีหั่นผักของคนในครอบครัว แม้แต่แม่ของเขายังกลัว พ่อก็เงียบเพราะไม่อยากมีปัญหา น้องสาวหนีไปทำงานต่างจังหวัดเพราะทนไม่ไหว กฤษเชื่อว่าเขาทำเพื่อความเป็นระเบียบ แต่คนในบ้านรู้ว่าเขาทำเพื่ออำนาจ เขาออกคำสั่งทุกอย่างแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เหมือนคนคอยถือแส้กำกับทุกฝีก้าว และใครทำผิด เขาจะตำหนิทันที พลอยเป็นหญิงสาวที่เพิ่งย้ายมาใหม่ในตลาด เธอยิ้มเก่ง อ่อนโยน และเก่งงานฝีมือมาก คนในตลาดรักเธอแทบทุกคน กฤษเห็นเธอครั้งแรกก็สะดุดใจ แต่แทนที่จะจีบด้วยความสุภาพ เขากลับใช้วิธีบงการ เขาบอกเธอว่า เธอไม่ควรขายของตรงนี้ มันเกะกะร้านฉัน ย้ายไปตรงนั้นสิ ทั้งที่ตรงนั้นแดดร้อนกว่า คนเดินน้อยกว่า พลอยยิ้มสุภาพ แต่ไม่ตอบโต้ คนในตลาดเริ่มไม่พอใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าสู้ เพราะกฤษขึ้นชื่อเรื่องความดุและมีเส้นสาย กฤษพยายามเข้าหาพลอยด้วยวิธีที่คนปกติไม่ทำ เขาไปสอนเธอแบบเจ้ากี้เจ้าการ เขาบงการวิธีจัดร้าน วิธีพูด วิธีขาย แม้พลอยจะไม่ชอบ แต่เธอก็เป็นคนไม่อยากมีเรื่อง ไม่นานทั้งคู่เริ่มคบหากัน แต่ความรักนั้นเต็มไปด้วยกฎของกฤษ เขาห้ามเธอแต่งตัวสวย ห้ามออกไปไหนกับใคร ห้ามแม้แต่จะยิ้มกับลูกค้าเยอะเกินไป เพื่อนๆของพลอยเตือน แต่กฤษทำเหมือนทุกอย่างเป็นความหวังดี พลอยเริ่มรู้สึกเหมือนถูกกักขัง แต่ก็ยังไม่กล้าหนี วันหนึ่งมีเหตุการณ์เล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตพลอย ลูกค้าที่เคยยิ้มให้เธอเป็นประจำหายไปหนึ่งคน ต่อมาอีกคนก็หายไป เพราะกริดขู่ กริดไล่ กริดจ้องจนลูกค้ากลัว พลอยเริ่มเห็นว่าโลกของเธอเล็กลงเรื่อยๆ เหมือนกำลังหายใจในห้องแคบๆ แม่ของพลอยมาหาและพูดกับเธอว่า ลูก ความรักที่ดีไม่เคยทำให้คนต้องอึดอัดจนหายใจไม่ออกนะ คืนนั้นพลอยร้องไห้ทั้งคืน เธอเริ่มเห็นความจริง พลอยตัดสินใจคุยกับกฤษบอกว่าอยากมีชีวิตที่อิสระขึ้น อยากขายของตามใจ อยากพบเพื่อนบ้าง แต่กฤษกลับโกรธ เสียงเขาดังจนร้านข้างๆได้ยิน เธอจะเอาอะไร ฉันก็ให้เธอหมด จะไปไหน ก็ต้องถามฉันก่อน ฉันรู้ดีที่สุด พลอยยืนนิ่ง น้ำตาไหล เธอไม่ได้กลัวอีกแล้ว เธอแค่สงสารตัวเองมากกว่า เธอบอกเขาเบาๆว่า กฤษคุณไม่ได้รักฉัน คุณแค่อยากควบคุมฉันเท่านั้น คำพูดนี้แทงใจเขา แต่กฤษไม่ยอมรับ เขาไล่เธอออกจากบ้าน ทั้งที่เขาไม่เคยรู้ว่าคำพูดนั้นทำร้ายตัวเองมากแค่ไหน พลอยย้ายออกมาเปิดร้านเล็กๆข้างบ้านแม่ ลูกค้ากลับมาหลายคนเพราะคิดถึงเธอ เธอเริ่มยิ้ม เริ่มหัวเราะ เริ่มเป็นตัวเองอีกครั้ง ผู้คนในตลาดช่วยกันสนับสนุน เพราะทุกคนรู้ว่าเธอเป็นคนดี และทุกคนก็เคยเกลียดนิสัยบังคับของกฤษ หลังพลอยออกไป บ้านของกฤษเงียบลงมาก ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ลูกน้องเริ่มลาออกทีละคน เพราะทนความบงการไม่ไหว แม่ของเขาก็ไปอยู่กับลูกสาว เพราะอยากหลีกหนีความเครียด กฤษเริ่มอยู่คนเดียว ล้อมรอบด้วยของที่เขาจัดไว้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้นด้วย เขาเริ่มโกรธง่ายขึ้น ทำงานผิดพลาด จนคู่ค้าหลายรายเลิกทำธุรกิจด้วย ชีวิตที่เคยสมบูรณ์แบบค่อยๆพังลง โดยที่เขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาคือคนทำ เช้าวันหนึ่ง ร้านของกฤษถูกคนในตลาดรายงานว่า ลูกค้าเริ่มไม่เข้า เพราะกิจยืนมองทุกคนด้วยสายตาดุ ไล่จับผิดและบงการทุกคนจนไม่มีใครอยากมา รายได้ลดลงอย่างหนัก เขาเครียด ล้มป่วย เพราะความเครียดกดดัน เขานึกถึงคำพูดของพลอย คุณไม่ได้รักฉัน คุณแค่ควบคุมฉัน เขาเพิ่งเข้าใจว่าเขารักใครไม่เป็น เพราะเขาไม่เคยรักตัวเอง เขาแค่กลัวการสูญเสีย กลัวคนจะไม่อยู่ข้างเขา จนต้องบังคับทุกคนเอาไว้ แต่สุดท้ายทุกคนก็หนีเขาหมด หลายเดือนผ่านไป กฤษตัดสินใจไปหาพลอย เขาผอมลงไปมาก หน้าตาเหนื่อยล้า เขาพูดเบาๆ พลอย ฉันขอโทษ ฉันเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาฉันทำร้ายเธอมากแค่ไหน พลอยมองเขาอย่างสงสาร ไม่ใช่รัก แต่เป็นความเมตตา เธอบอกเขา คนเราผิดได้ค่ะ แต่ต้องแก้ไขตัวเองก่อน เธอไม่กลับไป แต่ให้คำอวยพรให้เขาหัดรักคนอื่นแบบให้พื้นที่ ไม่ใช่แบบครอบงำ กฤษเริ่มเปลี่ยนช้าๆ ทีละวัน เขาฝึกฟังคนอื่น ฝึกใจเย็น เริ่มทำงานอย่างให้เกียรติลูกน้อง เขาไม่ได้กลับไปอยู่กับพลอย แต่เขากลับมารู้จักตนเอง ทุกเช้าเขายืนหน้าร้านที่เคยมีลูกค้าแน่น ตอนนี้เงียบลงมาก แต่เขาก็ยิ้ม นิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจว่า การบังคับหรือการบงการไม่เคยทำให้ใครรักเราได้ มันทำได้เพียงทำให้ทุกคนกลัวและห่างออกไปเรื่อยๆ ความรักที่แท้จริงเกิดจากการรับฟัง การเคารพ และการปล่อยให้แต่ละฝ่ายเป็นตัวของตัวเองนะคะ